คราวที่แล้วนะดูไพ่ไปเรามาต่อด้วยมูเตลูสายนี้เขาเลยว่าเป็นการแก้กรรมนะ
ใช่
วันนี้ขอต้อนรับนะครับอาจารย์จีน่าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับแหม
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้บอกเลยว่าแหมใครที่แบบว่ามีวิธีการในเรื่องของการว่าตกจิตจิตตกอยู่เนาะต้องมา
เออ เออ
อืม
พบอาจารย์จีน่าเลย
ก็เรียกก็เรียกว่าเมื่อคราวที่แล้วดูกับอาจารย์น้ำหวานไปว่าดวงเป็นยังไงอ่ะคราวนี้ก็ต้องมาแก้กันแล้วกับอาจารย์จีน่าใช
request เข้ามาเยอะมากเลยอ่ะอาจารย์จีน่าส่วนใหญ่เราดูจากตัวเลขยังไงบ้างเอ่ย
่
จะดูตัวเลขก็สมมุติว่าถ้ามีบางคนเนี่ย สมมุติเราเดินทางไปเนี่ยเขาก็อยากจะดูกะทันหันเนี่ยเราก็จะดูจากโทรศัพท์
ค่ะ จากโทรศัพท์เลย
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เลย อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อ่าฮะ
หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงนั้นก็จะ
อ๋อสมมติอ่าครับ อืม
อืม
สามารถถ่ายได้
โอ้ขนาดนั้นเลยแปลว่าอย่างนี้คุณแม่ก็ดูบ้านเลขที่ได้ด้วยสิ
ค่ะ ได้ค่ะ
ดูได้หมดเลยคุณแม่แล้วคุณแม่เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเจออะไรมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างคุณแม่ไหนเล่าสิ
ค่ะ ก คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ <tsk> มันก็จะถามว่ามีเซนส์นะ มีมีอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า อ่า
อันนั้นเราจะเจอสัมผัสกับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ
อ่าฮะ
อ่าคำว่าพูดผีวิญญาณนะคะ
ค่ะ
เทพเทวดาอะไรพวกนี้เราจะจะเห็นหมด
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะเราเห็นตั้งแต่จำความได้อะ
อ่า
เราก็คือก็ทักทายกับผีนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคือผีไง
โอ
อ๋อ
้
ฮะทักทายกับผีเลยเหรอ
อืม ก็คือเขาเขาก็มองเราเราก็มองเขา
เรียกว่า เราเรามีจิตเนาะ
เหมือนเจอประทังอย่างเงี้ยแหละคุณแม่
อ่า ใช่แต่เราไม่ไม่รู้
เออ
เราไม่รู้ว่านั้นเป็นผี
ไง ใช่ใช่
เออ
แล้วพอคุณแม่รู้ตัวตอนไหนว่านั่นคือผีคุณแม่เริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่
ก็เออเริ่มเริ่มอายุมากขึ้น
แล้วมาอยู่มากขึ้น
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเห็นนะคะ
แล้วคุณแม่ ยังเห็นอยู่อ๋อ
เห็นเห็นจนตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้จนนี้ก็จะปีหน้าเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อ่า
คุณแม่ แอบถามนิดนึงเขาบอกว่าคนพวกเนี้ยพอเราจะเจออะไรแบบเนี้ยเขาจะถามว่ารับหรือไม่รับคุณแม่เคยมีคนมาถามไหมจะรับไหมจะเป็น
<laughs> อืม
เออ
หมอดูอย่างเงี้ยคุณแม่บอกมีคนไหม
อ๋อมีค่ะมีมีก็บอกว่าจะเป็นร่างทรงหรือว่าจะเป็นหมอดู
อ่า อ่
เราบอกเออ
อืม
า
ไม่อยากเป็นร่างทรง
เอาเอา
อ่า
อ่าก็
คุณแม่เริ่ม
เป็นหมอดูดีกว่า
เริ่ม เริ่มอะไรเขาเรียกนะเริ่มดูหมอเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
อายุสิบแปดค่ะ
อ
เพราะว่าตอนนั้นก็
ืม
ใช้ศาสตร์ในการดูนะคะ ก็คือผีถ้วยแก้ว ก็เลยมาทางด้านด้านนี้ตลอด
ฮะ
จิตวิญญาณอืม
ตั้งแต่เล็กไงคะใช่มัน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 เห็นไงแล้วเราก็สามารถที่เออแล้วก็เราอยากรู้ไงว่าเอ๊ะทำไมมันมันมันไปได้เองอ่ะโดยที่ว่าเราก็อยากทดลองเป็นคนชอบทดลอง
อ่า อ๋
อ่า
อืมตั้งแต่นั้นมาก็คือเหมือนเหมือนกับคุยกับเขาได้ล่ะความหมายแบบนั้นใช่ค่ะยาวมาทุกวัน
อ แล้วก็ยาวเลย โอ้โห
แล้วก่อนที่เราจะมาเป็นอาจารย์แบบอะไรนะตรงหลักปักฐานขนาดเนี้ย
นี้ อืม
อ่า
อืม
ทำอย่างอื่นมาก่อนไหมหรือว่าเป็นหมอดูสิบแปดแล้วยาวเลย
เอ่อทำงานรัฐวิสาหกิจค่ะ
อ
อ๋
อ่า
ืม
อ
ก็ก็ยังเป็นหมอดูอยู่นะ เพราะว่า
อืม
อ๋อก็ดูกับดูกับเพื่อนเงี้ยเหรอ
ทั้งผู้บริหารก็คือคือทั้งผู้บริหาร
งานอดิเรก
ใช่หมดเลยค่ะพนักงาน
อ๋อ
แล้วก็คือ
หมดเลย
อืม
ตอนนี้คุณแม่ถ้าเกิดว่านั่งดูเนี่ยคุณแม่อยู่ที่วัดมหาบุตรทำไมต้องเป็นวัดมหาบุตรฮะ
เอออาจเป็นช่วงช่วงช่วงวัยเราแล้วไงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะเอ่อดู
อืม อ๋อ
YouTube ดูวิดีโอคอลดูอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วแล้วนั้นก็เหมือน
อืม
อืม
กับหมดหมดระวังเราแล้วเพราะเราอายุมากขึ้น
ค่ะ
อ่า
อายุมากขึ้นแล้วเขาก็ไม่เอาเราแล้ว
อ่า
เออแล้วอย่างเราก็คิดว่าคือไม่อยากเดินทางแล้ว
ไม่อยากเหนื่อย
ใช่มันเหนื่อย
ก็
อืม
แล้วไง
เลยไปนั่งประจำที่อ๋อใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านใช่ค่ะ
ใกล้บ้านด้วยก็เลยไปนั่งประจำตรงนู้น
แล้วก็คือจริงๆถ้าตามบริษัททั่วไปเนี่ยหกสิบปีเนี่ยนะเขาก็ปลดเกษียณแล้วก็หางานยากเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
เออไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้แล้วเพราะเราแต่เราโชคดีที่ว่าเราจบหมายถึงว่าเออทำงานรัฐวิสาหกิจไง
อ่า อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมก็ก็ปลดเกษียณมาใช่ไหมแล้วก็มาเป็นหมอดูเต็มตัวเลยแต่จริงๆใน
อ่า ค่ะ
อืม
อ๋อ
ระหว่างนั้นเราก็เป็นหมอดูอยู่แล้วไง
ก็เรียกว่าถ้ายึดเป็นอาชีพนี้ก็น่าจะสามสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
มากกว่านั้นนะ
ห้าสิบปี
มากกว่า
ก็คิดดูสิว่า
ห้าสิบปีเขาอยู่สิบแปด
ยี่สิบเนี่ยคือเขาดูเป็นห้าสิบปีแล้วแต่คุณแม่
เออ เออ
อืม
มาเป็นอาชีพประมาณอายุสามสิบกว่าถูกไหมก็ตกสี่สิบปีใช่ไหมแม่
มันเป็นมาเรื่อยนะตั้งแต่อายุก็คือแปดก็ได้ตังค์แล้วอะ
ประมาณ เอออ๋อเขาอยู่ในความอยู่ในสายเลือด
อ้าวแต่งั้นก็เรียกว่า เรียกว่านี่แหละสี่สิบเก้าย่างห้าสิบปีเนี้ยเป็น
อยู่ในสายเลือด
อืมใช่เป็นสายเลือดใช่ค่ะ
คุณว่าคุณแม่สอบถามนิดนึงใครแบบมีเคยมีเคสหนักๆแล้วคุณแม่ให้คุณแม่แก้พิธีกรรมยังไงบ้าง
ถามว่าเคสหนักๆมันมีอยู่เคสหนึ่ง
ผีตามอย่างนี้คุณแม่
ตามไหมตาม
ตาม
เออ
ทุกอันที่มานี่คือตามหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแปลว่าเจ้ากรรม
อืม
อืม
นายเวรมีจริงอืม
เพราะว่า มันเกี่ยวกับตัวเราด้วย
อ่า
ค่ะ
เกี่ยวตัวเราด้วยเพราะว่าเราก็คือเขาเขาให้มาช่วยพวกวิญญาณ
อือหือ
อ่า
ที่ที่ที่แบบเขาถึงเวลาที่จะได้ไปเกิดหรือถึงเวลาที่เขาจะมาขอส่วนบุญจากเราซึ่งเราสามารถที่จะช่วยเขาได้อืมเพราะนั้นก็ไม่ได้ช่วยมนุษย์อย่างเดียว
อืม
อืม
อ๋อแปลว่าสมมติว่าคนที่คนที่มาสมมติว่าคนจะมาเนี่ยเอาเบอร์โทรศัพท์ให้คุณแม่ดูหรือเบอร์เลขที่บ้านหรือเลขที่บัตรประชาชนก็ดูได้หมดเลย
อืม ดูได้หมดค่ะ
ศาสตร์แบบนี้เลยมันจะฟ้องเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ ใช่ อืม
แล้วคุณแม่พอเราส่วนใหญ่แก้กรรมอ่ะเขาต้องทำยังไงบ้างคร่าว
แก้กรรมจริงๆจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกรรมมันมีทุกตัวตนอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบอกว่าเออแก้กรรมได้โดยตรงแต่อาจารย์จะในลักษณะเรียกว่าหลีกเลี่ยงแล้วก็
ๆอ่าฮะ อืม
อืม
คือให้มันหมดเวรหมดกรรมกับเจ้าเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเราต้องติดต่อกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วถ้าในเคสบางเคสเนี่ยเราไม่สามารถแก้ได้
อ๋อ อ่า
เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ไม่ไม่ยอมไม่ไม่ให้อภัยเพราะบาง
ไม่เปิดไม่ยอมอืม
อืม
ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเขาชีวิตหนึ่ง
อ่า
จะขอแค่คำพูดแค่แค่แบบว่าลบล้างความผิดตรงนั้นเขาไม่ยอมใช่
ไม่ได้ อ่ะถ้าบอกเขาบอกไม่ยอมปุ๊บแม่ทำยังไงก็ทำไม่ได้ต้องบอกเขาไปตามตรง
ใช่ค่ะ
ว่าเขาไม่ยอมนะถ้าบอกว่างั้นเดี๋ยวจะของเข้าเราถูกไหม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำได้ทุกเคส
เข้าใจเคยได้ยินมา ไม่ได้ทุกเคสก็แปลว่าอ่ะแม่สมมติว่าทำให้มันทุเลาเบาบางลงล่ะทำยังไง
ใช่ ใช่ค่ะถ้าทำทุเราเบาๆลงก็คือหมายถึงว่านอกจากอาจารย์ช่วยในลักษณะคือการติดต่อสื่อสารแล้วนะคะก็ก็ในลักษณะเรียกว่าการทำบุญของเขาด้วยอาจารย์ช่วยด้วย
ต้องทำบุญให้เขาไหม อ่า ค่ะ อ๋อ
นะคะ
เรียกได้ว่าตรงโจทย์เนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปดูกับอาอาจารย์จีน่าก็ไปที่วัด
อืม
ค่ะ
มหาบุตรเริ่มนั่งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกา
โมง
ค่ะ
อ่า
เช้าถึงห้าโมงเย็น
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่ะเรามาถึงช่วงสุดท้ายเราอยากจะสอบถามนี่ว่า เอ่อช่วงชีวิตไหนที่คุณแม่เรียกว่ารู้สึกว่ากัดมันที่สุดในชีวิตเลยตั้งแต่เกิดมา
อืม
พีคที่สุดของคุณแม่อะช่วงไหนเอ่ย
ถามว่าช่วงไหน
ช่วงอายุไหมหรือว่า
คือเอาช่วงที่ว่าคือตัวเองเคยตายมาแล้ว
โอ
หา
้
อีกทีดิแม่
<laughs> เคยตายมาแล้วแล้วก็ฟื้น
โอ้ย
เออ
แล้วแล้วเราเห็นตัวเราเองเนี่ยว่ามี
จริงป่ะเนี่ย อ๋อ
เออ
ใครอีกคนหนึ่งที่ที่เป็นตัวเราเนี่ยแหละเป็นตัวเราเนี่ยคือเขาเป็นร่างโปร่งแสง แล้วเราก็ร่างโปร่งแสง
อืม
แล้วเราก็เห็นร่างของเรามันเหมือนซ้อนกัน ซ้อนกันนะคะมันมีอีกคนที่ซ้อนเราแล้วเราก็ซ้อน
เอ้าแล้วแล้วทำไมแม่คิดว่าตอนนั้นแม่ตายแล้วอ่ะแม่ทำอะไร
อ๋อ
ก็เราเห็นร่างของเราไงเพราะเราตกน้ำไง
ไม่ อ๋อแม่ตกน้ำอ๋
ใช่ค่ะ
แล้ว
อ
ตอนนั้น
แม่ฟื้นไปได้ไงอ่ะ
ก็อาจารย์ตอนนั้นก็เรียนนาฏศิลป์นะนะคะ
อ่า
เอ่อเรียนนาฏศิลป์แล้วก็คือไปเล่นไปเล่นโขนนะคะ
อือหือ
นะคะไปเล่นโขนแล้วก็ตกน้ำ
อืม
แล้วก็อาจารย์เขาก็มาช่วยแล้วเราก็เห็นเราก็เห็นตอนแรกไม่รู้หรอกแล้วก็คือเราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมคนเยอะแยะเลยเรายังไม่เห็นตัวเรานะคะ
อ่า
เออ
พอเราเราเดินเข้าไปแล้วก็ทำไมทุกคนไม่เห็นเรา
อ่า
แต่ทำไมเราเห็นพวกเขาหมดเลยแล้วก็เอ๊ะคนที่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 นอนอยู่ก็คือตัวเรา
อืมตัวเราเอง
ใช่
อ๋อ
อุ้ย
แต่เราก็มองตัวเราเอาทำไมเราเราร่างโปร่งแสงแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็เป็นร่างโปร่งแสงก็คือตัวเรา
ก็เป็นเรา
เออ
มันซ้อนกันอยู่อะค่ะ
เออ
ก็ก็
แล้วแม่กลับเข้าไปยังไงคะ
ก็คือเหมือนกับว่าช่วงที่ที่ที่ใกล้จะตายเนี่ยเหมือนกับว่าง่วงนอน
อ่า
นะคะมันก็หลุดออกมาเลยแล้วพอเราเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือเราก็หลุดเข้าไปในร่างของเรา
อ๋อ อืมจิตมันหลุดเนอะจิตสุดท้ายก็จิตสุดท้าย
อืมมันมันใช่ใช่ ไม่ไม่เจ็บปวด
โอ้โห ไม่เจ็บปวดอันนี้พีคนะอันนี้พีคแม่เล่ามาสะดุ้งนะอ่ะถ้าใครอันนี้เรียกว่าพีคชนพีคเลยใครอยากจะติดตามของอาจารย์จีน่าก็ไปสามารถติดตามได้ที่ช่องทางที่เขาบอกไว้เรียบร้อยเลยหรือว่าที่ไปที่วัดมหาบุตรนั่นเองนะก็ฝากไว้ด้วยอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จีน่าด้วยนะครับขอบคุณมากเลย
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากค่ะ
อ่า
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ดังต่อไปนี้จ้า
ค่ะ
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ที่รักออแกไนเซอร์บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัดชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์
สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy The Survival Production Sheer Cosmetic และแต่งหน้าทำผมโดยดอกฟ้าพาราไดซ์อ่าบอกเลยว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับการแต่งหน้าวันนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการของเรานะครับก็พบกันทุกวันอังคารตั้งแต่
โอเค
สิบโมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็ฝากติดตามในช่องทาง Facebook ไอ จี TikTok เรมเอ่อ YouTube YouTube Short ครบวงจรเลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเพียงนี้ bye bye สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
่ะ
กัดมันบันเทิง
ว้าว